สวัสดีค่ะ พบกับก้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ก้อยจะมาสอนทำเมนูโรคไตเมนูที่ 18 ของเรานะคะ ก็ผ่านมา 17 EP แล้วนะคะ ก็ใครที่ยังไม่ดูนะคะ สามารถไปย้อนดูได้นะคะ ตรงแถบด้านล่างนะคะ เดี๋ยวก้อยจะแปะไว้ให้นะคะ ก็ไปย้อนดูได้เลยนะคะสำหรับผู้ป่วยโรคไตที่ต้องการทำอาหารให้เหมาะและก็กินได้โดยที่ไม่ต้องกังวลมากนะคะ ซึ่งก็จะมีสอนตั้งแต่เมนูง่ายๆ รวมถึงซุปต่างๆ โจ๊กต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นกับข้าวนะคะ ที่หน้าตาดูแล้วเนี่ยเอ้ย ไม่เห็นจะเหมือนอาหารโรคไตเลยนะคะ แต่ว่ารับรองค่ะว่าสามารถทานได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเลยนะคะสำหรับเมนูที่ 18 ของเรานะคะ จะเป็นเมนูลาบไข่ขาวทอดค่ะ นั่นแน่ฟังแล้วนะคะ รู้สึกอยากทานแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นเมนูแบบ รสจัดนะคะรสจัดในที่นี้อาจจะแบบไม่ได้จัดเหมือนที่เราซื้อตามทั่วไปนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ผู้ป่วยโรคไตสามารถทานได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าก็จะมีการจำกัดปริมาณของเครื่องปรุงนะคะ ให้เหมาะสมนะคะ เหมือนกับเวลาที่ก้อยแนะนำผู้ป่วยที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็เป็นเมนูที่สามารถ ทำทานได้ง่ายๆนะคะ มีรสชาตินะคะ ไม่จืดชืดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าวัตถุดิบของเราที่จะใช้ในการทำลาบไข่ขาวทอดมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีส่วนสำคัญเลยนะคะ ก็คือตัวไข่ขาวนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก้อยเตรียมเป็นไข่ขาวแบบที่ นึ่งสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หั่นเป็น ลูกเต๋าเล็กๆนะคะ ขนาดพอดีคำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนเนื้อสัตว์นะคะ เราจะมีการใส่เป็นตัวเนื้อสัตว์เพิ่มเติมก็คือ ในวันนี้นะคะ ก็จะใส่เป็นตัวของ หมูสับนะคะ ที่อาจจะเป็นหมูส่วนที่ไม่ติดมันหรือว่าติดมันเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบทานเป็นหมูอาจจะใส่เป็นไก่หรือเป็นกุ้งหรือปลาหมึกก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะว่าจะเลือกเป็นเนื้อสัตว์ประเภทไหนนะคะ หรือว่าถ้าไม่อยากทานเป็นเนื้อสัตว์จะทานเป็นเฉพาะไข่ขาวอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องปรุงนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยข้าวคั่วนะคะ เพราะว่าเป็นลาบเนาะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ น้ำปลา แล้วก็ซีอิ๊วนะคะ อันนี้เราก็ใช้เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ รวมถึงน้ำมะนาวนะคะ ที่จะใช้ทำเป็นน้ำยำนะคะ แล้วก็จะมีส่วนของน้ำมันพืชที่เราใช้ในการ ผัดตัวไส้นะคะ ตัว ไข่ขาวให้มันกรอบนะคะ แล้วก็จะเป็นผักโรยนะคะ ผักเครื่องลาบ ในเครื่องลาบของเรานะคะ ก็จะใช้เป็นต้นหอมผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็ใบสะระแหน่สำหรับตกแต่งนะคะ แล้วก็จะมีพริกป่นค่ะ เป็นตัวให้รสชาติที่เผ็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการ เอาตัวไข่ขาวของเรานะคะมา ทำให้มันมีสีสันมากขึ้นนะคะ ซึ่งตอนแรกนะคะที่เราเตรียมไว้เนี่ยหน้าตามันจะเป็นขาวๆอย่างนี้เนาะ อาจจะดูแบบไม่ค่อยน่ารับประทานเท่าไหร่นะคะ เราก็จะมาเพิ่มสีสันให้เขากันนะคะ ก็เริ่มจากใส่ตัวน้ำมันเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องมากนะคะ อันนี้อาจจะประมาณครึ่งช้อนชาหรืออะไรก็ได้นะคะ เอาแค่ให้พอขึ้นสีนะคะ รอน้ำมันร้อนนิดนึงนะคะ ใส่ไข่ขาวของเราลงไปเลยนะคะ เราแช่ไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้มันมีสีแบบน้ำตาลน้ำตาลขึ้นมานะคะ จะได้แบบมีข้างนอกมันจะได้กรอบนะคะ แล้วก็ข้างในเป็นเนื้อนุ่มๆนะคะ แบบไข่ขาวปกตินะคะ แต่ว่าการที่เราเอามาเพิ่มสีสันเนี่ยมันก็ช่วยให้เวลาเราเอาไปยำแล้วหรือเอาไปทำตัวลาบแล้วเนี่ยก็คือสีสันเขาจะดูน่าทานมากขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเก็บกักความชุ่มชื้นของตัวไข่ขาวไว้ข้างในนะคะ ทำให้ข้างในเนี่ยมีลักษณะนุ่มนะคะ แต่ข้างนอกมีความกรอบอยู่นะคะ ก็เคี้ยวสนุกขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ความหอมเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ให้มันมีสีน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าอย่าคนจนเละนะคะ ต้องระวังนิดนึง จะเห็นว่าเขาเริ่มมีสีน้ำตาลบ้างแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือระวังไหม้ด้วยนะคะ อาจจะต้องระวังนิดนึงเนาะ จะเห็นว่าได้สีน้ำตาลมาแล้วนะคะ ก็พยายามกลับด้านนะคะ ให้เขา ทั่วๆนะคะ เป็นสีน้ำตาลทั่วๆถึงกัน พอได้เรียบร้อยนะคะ เราจะพักตัวไข่ขาวของเราไว้ในถ้วยที่เราจะใช้ในการผสมนะคะ ถัดมา เราจะมาใส่เราจะมาผัดหมูนะคะ รวนหมูให้มันสุกก่อนนะคะ เราจะใช้เป็น ตัวน้ำซุปนะคะ จะได้ ลดตัวน้ำมันลงนะคะ ใช้เป็นซุป สักประมาณ 2-3 ช้อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อหมูนะคะ ของเราลงไป ก็สักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะได้ค่ะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ใช้เป็นวิธีการรวนก็ได้นะคะ วิธีนี้ก็จะช่วยให้เราไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ ลดตัวไขมันลงได้อีกประมาณ 1-2 ช้อนชาเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราใช้เป็นน้ำซุปที่เราเตรียมไว้รวนก็ได้ค่ะ รวนหมูให้สุก เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูลงไป ในโบว์ที่เราเตรียมไว้นะคะ ถ้วยผสม จากนั้นเราจะมาเริ่ม ผสมตัวลาบของเราแล้วนะคะ ก็ให้ใส่ตัวเครื่องปรุงนะคะ ก็จะเป็นน้ำปลานะคะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ น้ำปลาครึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนชาเหมือนกันนะคะ หรือจะใส่เป็นซอสปรุงรสก็ได้นะคะ แล้วก็ ข้าวคั่วนะคะ อันนี้ใส่เยอะหน่อยได้นะคะ ข้าวคั่ว น้ำตาลทรายนะคะ ประมาณ1/3ช้อนชานะคะ ช้อนอันนี้จะเล็กกว่าช้อนชานิดนึงนะคะ ก็ใส่ประมาณสักครึ่งช้อนอันเล็กก็ได้ แต่ถ้าใช้เป็นช้อนชาก็ประมาณ1/3ช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำมะนาวนี่คือปรุงตามชอบได้เลยนะคะ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่มากหน่อยก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะใส่ประมาณ1ช้อนชากับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็พริก ป่นนะคะ แล้วแต่ความชอบได้เลยนะคะ ผู้ป่วยโรคไตก็สามารถทานได้ก็ใส่ประมาณ1ช้อนชานะคะ แล้วก็เป็นพวกหอมแดงนะคะหอมแดงก็ใส่ได้เต็มที่เลยค่ะ ช่วยเพิ่มกลิ่นแล้วก็สีสันนะคะ ผักชีฝรั่งนะคะ อันนี้ให้กลิ่นเหมือนกันนะคะ ต้นหอม เล็กน้อยนะคะ โอเค จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดกว่านี้เปรี้ยวกว่านี้ก็เติมได้เลยนะคะ ที่เติมไม่ได้ก็คือส่วนของเครื่องปรุงที่ให้โซเดียมนะคะ ก็คือพวกน้ำปลากับซีอิ๊วขาวนะคะ นอกนั้นรสเปรี้ยวกับรสเผ็ดนะคะ สามารถเติมได้เลยนะคะ โอเค อันนี้ เรา ได้ลาบที่เราปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตัว จานเสิร์ฟนะคะ เราอาจจะเสิร์ฟควบคู่กับผักสดต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นผักลวกก็ได้นะคะ ถ้าเป็นผักลวกก็จะดีกว่านิดนึงนะคะ อันนี้ก็เตรียมไว้เป็น ผักกาดขาวนะคะ แตงกวานะคะ แล้วก็เราก็สามารถตักเสิร์ฟตรงนี้ได้เลยนะคะ โอเค หน้าตาน่ารับประทานมากเลยค่ะ อันนี้บอกเลยว่า ถ้าไม่บอกนะคะ ก็ไม่รู้เลยนะคะ ว่าเป็นอาหารผู้ป่วยโรคไตนะคะ หน้าตาก็คือดูปกติมากๆ ตกแต่งเล็กน้อยนะคะด้วยใบสะระแหน่นะคะใบมิ้นท์ของเรา ให้สวยงามนะคะ ก็อาจจะโปะตัวพริก ชี้ฟ้าแดงเล็กน้อยก็ได้นะคะเพื่อตกแต่ง โอเคหอมแดงเล็กน้อย โอเคค่ะอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนูลาบไข่ขาวทอดนะคะซึ่งเป็นเมนูโรคไตอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ก้อยแนะนำว่าสามารถเอาไปทำได้เลยนะคะตามสไตล์แบบอาหารไทยๆนะคะซึ่งจะต้องมีรสชาติจัดจ้านใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เราปรับประยุกต์ให้กับผู้ป่วยโรคไตได้เลยนะคะแล้วก็ก้อยรับรองค่ะว่าเมนูนี้จะต้องถูกปากผู้ป่วยโรคไตแน่ๆนะคะถ้าใครชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวก็ปรุงเพิ่มได้เลยนะคะ ถ้ายังไงลองเอาไปทำตามกันดูนะคะแล้วก็ คอมเมนต์บอกก้อยนิดนึงนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะก็สามารถย้อนกลับไปดู เมนูต่างๆที่ก้อยเคยแนะนำมาแล้วก็ได้นะคะถ้าใครอยากได้เมนูไหนเป็นพิเศษนะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกก้อยได้เลยนะคะถ้ายังไงสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะสวัสดีค่ะ นี่จะเป็นเรื่องของหนังสือแล้วนะคะมีเมื่อกี้เนี่ยในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยด้วยสารอาหารเนี่ยค่ะในหนังสือนี้เป็นหนังสือที่ก้อยเขียนเองนะคะก็จะมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอาหารนะคะในส่วนตรงนี้มันจะมีโบนัสพิเศษนะคะซึ่งทุกท่านอาจจะนำไปใช้กับคนใกล้ตัวหรือตัวท่านเองได้ก็คือจะเป็นเมนูอาหารนะคะ7วัน7วันเลยนะสัปดาห์หนึ่งของคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะความดันหัวใจมะเร็งนะคะแล้วก็โรคอ้วนนะคะซึ่งเราเนี่ยสามารถเอาตรงนี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.